กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เรื่องการทำภาพพิมพ์ซิลค์สกรีน
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชาศิลปะของเรานะครับ อาจารย์ต่ายนะครับ จะพานักเรียนไปทำงานภาพพิมพ์แบบ silk screen นะครับ การทำงานภาพพิมพ์แบบ silk screen ในวันนี้นะครับ อาจารย์ต่ายจะพานักเรียนสกรีนกระเป๋าผ้าด้วยนะครับ จะมีขั้นตอนวิธีการทำยังไง ออกแบบยังไง ไปชมกันเลยนะครับ วันนี้อาจารย์ต่ายก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำ silk screen ที่เราจะได้สกรีนกระเป๋าในวันนี้
ค่ะ
นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่กาวอัดสกรีน นี่กาวอัดจะมีเนื้อสีเป็นสีฟ้านะครับ ต่อไปก็จะมีน้ำยาไวแสง
คืออะไร
น้ำยาไวแสงนี่คือ
ช่วยในเรื่องอะไรคะ
เราจะเอาสองอย่างนี้มาผสมกัน อันนี้ห้าส่วน อันนี้หนึ่งส่วน
ค่ะ
ผสมกัน แล้วทีนี้ ก็จะมีสีสกรีน สีสกรีนอาจารย์ต่ายเตรียมมา ทั้งหมดก็สี่สีนะครับ แต่เราจะสกรีนสีอะไรไม่รู้วันนี้นะครับ แล้วก็ยางปาด
อยากปัดสี
ยางปาดสี แล้วก็ช้อนตักสีนะครับ
อ่า
เทปใสนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเฟรม เฟรมในการทำบล็อกสกรีนนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นผ้าไหม อาจารย์ต่ายก็ขึง ขึงผ้าไหมใส่กรอบไว้ มันต้องเป็นกรอบแบบนี้นะ
ต้องตึงด้วย
เออต้องตึงด้วย เพราะว่าเวลาเราสมมุติว่านี่คือสิ่งที่เราจะสกรีนใช่ไหมสมมติ
ค่ะ
แล้วก็วางผ้าตรงนี้จะก็จะปาด
ปัด
ตรงที่เราจะระบายไอ้เนี่ยลงไปสีมันจะไม่ลง เข้าใจใช่ไหม
ใช่
ตรงที่มันตรงนี้มันเป็นตะแกรงไหมนะ มันจะเป็นรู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 เหมือน
ค่ะ
ผ้าผ้าตะข่าย แต่มันเป็นใช่
รูบาง
แต่มันมีความละเอียดสูงมาก
ๆอ่า
เวลาเราระบายสีตรงนี้เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ตรงเส้นใยเนี่ยมันตัน พอมันตันเวลาเราสกรีนมันจะไม่ออก เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ตรงที่เราเว้นไว้มันจะออกไปบนวัตถุที่เราจะสกรีน โอเค ขั้นตอนต่อไปอาจารย์ต่ายก็จะให้นักเรียนนะครับ นักเรียนวาดแบบขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาวาด โอเคไหม
ค่ะ
โอเค เยี่ยมมาก ในขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนในการออกแบบลวดลายเพื่อทำบล็อกสกรีน แล้วเราก็จะนำลวดลายที่เราตกลงสรุปกันในกลุ่มนะครับ ไปทำเป็นบล็อกสกรีนเพื่อสกรีนกระเป๋านะครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเราก็จะนำบล็อกที่ยิงผ้าไหมสกรีนเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอามันมาวางลงบนแบบที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นลายที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว วางลงไปนะครับ แล้วเราก็จะใช้ปากกาเคมีนะครับ ในการวาดแบบลงบนผ้าไหมอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีลวดลายบนผ้าไหมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นขั้นตอนต่อไป พอเรา วาดภาพเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราจะไปผสมกาวอัดกับน้ำยาไวแสงนะครับ เพื่อที่จะวาดลงบนผ้าไหมนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นบล็อกสกรีน ขั้นตอนต่อไปไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อาจารย์ต่ายก็จะผสมกาวอัดกับน้ำยาไวแสงนะครับ โดย ทำใส่ ก้นของขวดก็ได้ หรือว่าภาชนะอะไรก็ได้ที่มันประมาณนี้นะครับ เราก็จะเทกาวอัดลงไป อ่า อ่า
น้ำตาแตก
ปึ๊บกาวอัดเรียบร้อยนะครับ อันนี้น้ำยาไวแสงนะครับ น้ำยาไวแสงเนี่ย ช่วยให้มันแห้งนะแล้วมันติดบล็อก เราก็เทใส่ประมาณกะเอา ประมาณหนึ่งต่อห้า คนให้เข้ากันนะครับ
ทำไมมันเป็นสีเขียวอะคะ
ใช่ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เพราะว่าสีน้ำเงินผสมสีเหลืองกลายเป็นสี
เขียว
เขียวนะครับ แล้วอาจารย์ต่ายก็จะให้นักเรียนนะครับ วาด ตรง ผ้าไหมสกรีนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ อาจารย์ต่ายก็จะให้เด็กๆนำกาวอัดที่ผสมกับน้ำยาไวแสงแล้วนะครับ ในการวาดลงไปบนผ้าไหมสกรีนนะครับ หรือตะแกรงไหมนะครับ นี่นะครับ บริเวณตรงที่นักเรียนระบายเนี่ยนะครับ สีมันจะไม่ลงบนกระเป๋าผ้านะครับ ส่วนที่ ไม่ได้ระบายนะครับ มันจะเป็นช่องเพื่อที่ให้สีมันทะลุผ่านลงไปหากระเป๋าผ้าได้นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นบล็อกที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะมาสกรีนกระเป๋า นี่พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็จะมาติดเทปกาวนะครับ นี่ก็ติดเทปกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการ mark เพื่อให้ลายที่เราจะสกรีนลงไปเนี่ยอยู่บริเวณที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้อาจารย์ต่ายจะทำให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ อาจารย์ต่ายก็จะลองวางทาบลงไป นะ ปึ๊บ เราก็ใช้ปากกาเคมี นะครับ ก็จะมา mark นี่คือขอบของ
กระเป๋า
กระเป๋าใช่ นะครับ เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางทุกใบ โอเคไหม
ค่ะ
เสร็จแล้ว นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับอาจารย์ต่ายก็จะสกรีนให้นักเรียนดูก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นสีสกรีนนะครับ ซักไม่ออกโดนเสื้อก็ซักไม่ออก นะครับ เนี่ยครับหาด้ามไม้อะไรมาคนให้มันเข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการสกรีนบนกระเป๋าผ้านะครับแต่อาจารย์ต่ายจะลอง test ลงบนกระดาษก่อนนะครับ นี่กระดาษ เอ สี่ วางลงไปนะครับ ปึ๊บ นะครับเพื่อดูว่าแบบที่เราทำมามันสมบูรณ์ไหมโอเคไหม นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับช้อนนะครับตัก สีลงไปพอประมาณ อืม แล้วก็ปาดสองครั้งก็พอโอเค เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นการเทสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลายก็สมบูรณ์โอเคไหม นะครับต่อไปนะครับอาจารย์ต่ายจะสกรีน ลงบนกระเป๋าผ้านะครับเป็นขั้นตอน นี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับคือเรามาร์คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูระยะของกระเป๋าก็วางลงไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เอายางปาด นะครับตักสีขึ้นมา โอเคไหมนะครับเราไม่ต้องข่มให้มันแรงนะครับเอาพอประมาณตึงๆมือนี่แหละก็ปาดลงไป โอเคไหมนี่ดูดูลักษณะสีของมันลงไป แล้วก็วาง แล้วก็ปาด ก็เสร็จโอเคไหมโอเคสามสอง นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย นี่ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าผ้าที่เราสกรีนเสร็จเรียบร้อยต้องรอนะครับต้องรอให้มันแห้งประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้กระเป๋าผ้า ไปสะพายสวยๆ